อ๊บจุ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 ๊บ ชึบอ่ะพี่น้องเอ้ย หาซื้อกับข้าวมาฝากบ่าวลาวกัน มีบ่ของมักบ่าวลาวนะ แล้วฝากซื้อนั่น
พอแล้วว่ากระปอมมาอีกว่าอันนี้
ปลาคอพี่น้องเอ้ยเขียดตัวนี้ มีกระปอมอยู่บ่ บ่าวลาวเพิ่นอยากกินกระปอมพี่น้องเอ้ยเพิ่นแต่เพิ่นมาแต่ฝั่งไทยเพิ่นว่า บ่าวจันเรา มาฮะ มันฮอนเด้อเอ้าเฮ้ยมีแมงกะนูน อ่าพี่น้องเอ้ย เอากลับทักทายสบายดีเด้อเนาะมื้อนี้มาส่งลูกแล้วก็ออกมาเวียกนำบ่าวจันเลยพี่น้องเอ้ยบ่ได้เข้าไปลงมาเบิ่งแน่ปะเตอะ แมงกะนูนมันคือบ่บินนี่ ช่วงสิปล่อยไว้ช่วงสิบินแท้ เท่าไรนี่น่ะ สี่สิบพัน สี่สิบพันพี่น้องเอ้ย สี่สิบพันเท่าไรเฮ้ยแปดสิบบาทวะ
เออปลาบ่
ยังนี่เอ้าเอ้าพุ่นพุ่นไปยังนี่หาพุ่นเด้อ ไปแล้วพู โอ้ ปล่อยมันไปแล้วแล้วมันจะไปเลย ทางหลังพี่ น้ำตีนน้ำตีน อุ้ย เอาเอาเช็ดมาเดี๋ยว โอ้ยพี่น้องเอ้ยว้าได้ได้ได้ โอ้ยเนาะ ตลกเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยกระป๋อมใหญ่
แล้วมันหนีไปเลยกันแล้ว
เออมันไปพูดแล้วเรายังหายไปอยู่ อืม อืม นี่ปลาดุกปลาดุกนาวะนี่ ปลาดุกนาปลาตึ
แม่นบ่
จักเท่าไหร่ห่านบินไปแล้วบินไปแล้วว่าแต่มันบ่บินนี่นี่นี่บินไปแล้วแม่งขนูนนะ
ว่าคือว่าท่านสิบินครับ
อ่าบินนะ
เก้า
ว้าปลาคอใหญ่พี่น้องเอ้ย
เด็ดจะได้ก็
อืม มีหมักหอยพร้อมนะ อืมเอาละ ว่าจันเพิ่นซื้อไปสั่ง ไปซื้ออย่างเนี่ยว่าจัน หายเนาะ
แถมมันต้นนี่
น้องดาวเออแถมดอกกระเจียวบ่
เออ
บ่จันซื้อดอกกระเจียว ซื้อกระป๋อมไปฝากบ่าวลาวเพิ่นจักเพิ่นสิเฮ็ดหยังแหละ
ได้
มีแต่กระโมงค่ะ
บ่เฮียเนาะ บ่เฮียเนาะ
มะม่วงถุงเท่าไหร่
บ่เฮียบ่เฮียเก้าพัน
โอ้นึกว่าสิบ เอาไว้ก่อนจ้ะ
เป็นเท่าไรของ
ปลาขอปลาดุกกับมาซื้อซอยนะบ่
เท่าไหร่ ยังอยู่
พอดีเป็นเท่าไร
กินแต่ดอกกระเจียวกับไข่มดแดงก็พอ
กินน้ำปลาอยู่เนาะ
อืม
ขนาดแสนหนึ่งบ่
เบิ่ง
อืม จ่ายได้หรอวะ
สองแสนเก้า
มานะเด้อ
มีป่ะจ๊ะไม่จะเอาเงินให้ ไม่จะหากระจายก็ได้ป้าเต้จับเลยอ่านบินไปอีกแล้วแม่งกระดูนี่บินไปเรื่อยล่ะไม่ชื่อกับบินไป
ใจ เฮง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 
อะไรเท่า
เฮงเด้อเฮงเด้
เอาละเอา
อ เฮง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 
ได้นะ
เดียวค่ะ
เอาว่าปลา
แม่
ฮันบิดไปได้ไหมขนุนแล้วนะ
มีแต่ตัวใหญ่ๆย่านน้ำเป็นตาย่าน
ให้ดอกกระเจียวบอจัน
มันบ่ซื้อซอยหม้อหอยนะกองอันไหนสามสิบก็ได้บ่าว
ส่วนอันนี้ ไปฝากบอลาว
ตายดี
สบายดีพี่น้อง
โอ้กินเลยกินอยู่เลยเนาะ
คือไม่ขนมไปขัวเด้อ
เอาของฝากนะ มันบ่แข็งนะมันยังบ่แข็งนะ
อุ้มสาวพันแมงกะโดนนะมันแน่นนะ
สาวพันตัวนี้นะ
สาวพัน
ใช่บอจันไปหาก้านไหนกิน
พอแล้วเนาะ
ให้บอจันหาก้านขอบใจเด้
มื้อหน้าเด้อมื้อหน้าสิมาอีกเด้อ
ขอบใจขอบใจ
อเอาเอาเอาขึ้นน้ำปลาเตอร์ก่อนยำตาย
อึ่งบ่มีเนาะ
อื่นบ่มีมีแต่เขียดกับโก
ต้มอึ่ง
ก็คือบ่มีฝนบ่แห้ง
ฝนบ่ตกบ่ทางนี้ทางบ้านเฮาฝนตก
บ่มีนะแห้งอยู่เนาะตกแห้งเติบบ้านเฮา
เอาคุณเตอร์ขึ้นอันนี้แล้วครับ
มาแม่หอยขี้นะ เอามา
เออ ได้ได้บ่
มาแม่ให้กูคิดให้ เอาไงล่ะหอยขี้อยู่นับไปสักหอยจุก
ไปพี่น้องเลยเนาะของขายริมถนน บ่จันมาเวียกเพิ่นของป่า
ปลาช่วงนี้ก็หากินง่ายแหน่หน่อยนึง
ฝนตกเนาะน้ำไม้เนาะตอกดอกกระเจียวพี่น้องบ่จันได้ดอกกระเจียวกับ ไข่มดแดง
อืม
จักเพิ่นสิมาเฮ็ดไปสั่งกิน
เนาะ คือสิมื้อก้อยแหล้วเนาะต้ม ดอกกระเจียวก้อย
เอ้า
ไข่มดแดง
เออเคยเฮ็ดกินบ่อะไรดอกกระเจียว
ว่าเด้อ ล่างล่างล่าง
ส่วนบ่าวลาวนะเพิ่นเคยบอกอยู่ว่า
หนึ่ง
ให้ซื้อให้บ่าวจันซื้อกระป๋อมมาให้แน่อยู่ทางเหนือผู้เพิ่นว่า
เอาเฮ็ดหยังกิน
อืม
จักนำเราแล้วว่าก็แต่มาแหละบ่ได้กินน่ะว่าอืมก้อยใส่มะม่วงบ่ป่นเนาะป่นกระป๋อม
ก้อยใส่หมูม่วง แซ่บเลย ก้อยเอา
จักนำเราละเดี๋ยวซื้อมาฝากเรา
ต้ม ต้มเอาบ่ปิ้งให้มันแห้งโพดปิ้ง
ไม่เราซื้อมาฝากสาวไทยเนาะ เราดีกันได้พี่น้องเลย
ดีเลย
<laughs> ไปว่าแล้วอย่าไปยุ่งเรื่องของเพิ่น
เนาะ
การเป็นปลา
เออเคยอยู่ซื่อได้พี่น้องเอ้ยที่ว่าบ่ปากบ่ติงบ่แม่นว่าพี่น้องบ่สนใจได้ปล่อยเพิ่นคุยกันเองเรื่องครอบครัว เฮาเป็นคนอยู่ข้างๆก็ให้กำลังใจทั้งสองฝั่งสองฝ่ายอยู่ข้างๆก็พอ
ได้นะ
อืม เว้าได้ก็เป็นชีวิตของเพิ่นเนาะเว้าเว้าบ่ได้ สิบอกสิสอนซำใดก็คันคนเฮามัน สิฟังบ่ฟังก็อยู่นำตัวเพิ่นเองพี่น้องเอ้ย ก็ปล่อยเพิ่นเคลียร์การปัญหาชีวิตของไผของมัน ของเฮาก็มีอยู่เด้เฮาหากบ่ได้เว้า
อืม
มื้อนี้ก็ให้กันอยู่เลยกับบ่จันพี่น้องเอ้ย หากบ่ได้เว้าซื่อ
กันดีแบบ
ให้
เออ
ให้ค่อยค่อยให้
ให้บ่เครียด
เมียให้เก่งอยู่บ่
ค่อยให้อะไรค่อยค่อย
ให้อยู่ <laughs> เมียให้นะให้ด้วยบ่
เออแบบให้มาก่อนนะแบบว่าให้เมียสงสารนะ
เออ บ่แสดงว่าผิดได้แต่จังให้เนาะ
บ่ได้
ย่านแบบว่าเมียเว้ามาแล้วโอ้ผิดแล้ว
เมียมักเว้าเสียงแรงเลยให้แต่ค่อย
อืมแม่งเชื่อเว้าเสียงดังเลยพี่น้องเอ้ยคันว่าเวลา แบบเวลาให้นะ โย่ให้ก็ให้เป็นเรื่องให้แล้วบ่ แม่นสิว่าให้ไปที่ตัวเอง นี่เรื่องแท้จังให้แล้วค่ะ ก็คือสิเป็นกันทุกคู่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
มีกันเบิดแหล้ว
อืม เพราะว่านั่นเด้
ต้องมีผิดมีเถียงกันนำแหละเนาะ
เนี่ย ลงแห่บังไฟนะเพิ่นก่อนบ่นี่ ปูนลงไฟ
บัตรเลยบ่
อืม
นี่นะ
ปาฏิบ่สแตลแล้วห่อเข่ามานะ
เออ
อ้าวโถ่
นี่นะบ้านพ่อเรา
อืม
วันนี้บ่
มาปล่อยโคกบ้านพ่อเก่าเราตะกี้
ท้องฟ้าคืองามแท้มื้อนี้เนาะ เจะเบิ่งน้ำกล้องนี่
งามบ่
งามได้อนี่
ตกแบบตกเกินเนี่ย
อ่า ฝนตกเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ยเนาะทางฝั่งไทยตกอยู่บ่เนาะ จักสิไปทางใดเฮา
ตกแห้งแล้วเมื่อคืนเนี่ยว่าสิลงไปเยี่ยมเบิ่งอันหนองสะอยู่
โดย
หนองโคกหนองนาหนองแล้งอยู่
มันอันนั้นจักติ
เอ่อคันให้คันนาขาดบ่ได้จัก
มันอันเจือนบ่ได้ไปจังเนาะ
เอ่อเดี๋ยว
ทั้งลมทั้งฝน
ลงเบิ่งดินมันแจบแล้วสิเอาต้นหมกม่วงหมกมัน มาปลูก
ฟ้าเหลื่อมฟ้าดัง
นี่แหละฝนตกอยู่วันนี้พุ่นแหละ
ฝนตกอยู่วันนี้แหละสิรวบรวมพี่น้องได้ไปปลูกช่วยกันมันสิมีอยู่บางคนที่ปลูกแล้วมันตายหรือว่าปลูกแล้วมันดกมัน
เออ
หมากรกหมากนาก็มีได้พี่น้องเลยเนาะ
ปลูกตั้งแต่เป็นใบถ้าปลูกแล้วเป็นใบได้อยู่เนาะ
เออ ปะเตอร์นะปลูกแล้วเป็นใบว่ะ
ปลูกใบโลก
เอ้า
แตงเต็มบอกแตงแบบ
นาบ่
ใบดกนาหมากบ่มี
ปลูกอย่างนั้นนะเนาะ
งามเออเจ้าต้องปลูกแนวแนวห้องกินใบมันเด้อ
แตงกันนะน้ำผัก
ปลูกหมักทั่วหมักแตงนี่งามละปลูกนะ
เอามากบ่เป็น
หมากบ่เป็น
ตาย
เป็นผสมเพื่อนะ
จักเป็นได้ได เป็นบ่ชมเครือมันแหละ
อืม
เอาไปเด้ใช้ไปปลูกเนาะปลูกหลายคนเลยใครได้กินก็ไม่ได้กินน้ำกัน
ปลูกผักหวานเด้
เออเนาะปลูกผักหวานนะเนาะ
แซ่บอยู่ได้ผักหวาน
คันหนองสร้างเขากว้างอยู่ดิไผมีหยังก็ไปปลูก
ต้น
อยากปลูกก็อยากปลูกหยังอยากกินหยังก็ปลูกไว้เวลาเฮามีเออ
ไว้ ยังกินยัง เองต้นเนาะ
เวลาเฮามีหยังอยากเฮ็ดกินเฮาก็ไปเอา
ปล่อยไข่ไว้ปลูกยังกับปลูกใส่
ไก่อยู่ดิ นามีตุ้ยพี่น้องเลยเนาะ เออเจ็บหนักแต่พอจันปีนี้เฮ็ดนาเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ทางนาไม่ตุ้ยทางนาแมงเชื่อ ไหวอยู่บ่ ยันไปเสียปูนเดือนหนึ่งก็บ่มา
ดีเด้อข่อย
<laughs> ยันไปเสียปูนเดือนหนึ่งก็บ่มาได้พี่น้องเอ้ยเบิ่งแล้วนี่
มาแล้วบ่ได้สิมา
ได้งานหลายเลยเนาะ
เออปีที่แล้วยังว่าพ่อได้เคยหล่าได้เนาะป้าตื้อเนาะ เราเคยหล่าเรากับทูไทย
เอ้ยปีนี้เคยด่าก็สิให้แล้วหยุดแล้วบ่น้ำนาแล้วเว้ย
เออปีนี้เคยหล่ากันไปน้ำลุงบัดนี้
บ่ให้ไปนำแล้วบ่
มอยไปน้ำตี
เออ
ไป
ให้แล้วหยุดแล้วบ่
เราไปทางลาวบัดนี้
ไปนำกันเบิดมันก็ตายแล้วเนาะ
<laughs> เย้าญาติเจ้าคุยกันไปเฮ้ยหนีลูกหนีเมียไปเนาะ เอาไปให้กินข้าวน้ำได้ ไปแล้วเนาะ หวานเอาเนาะ
และนะตัวที่ว่าพูดแม่เพิ่นว่าสิปันให้นี่ก็สิเอา ว่านเอานี่แหละ
อืม
สิ ว่านเอาพูดของพระจันทร์ จังไว
ไว้แบบไปเกี่ยวแล้วให้ได้ป่ะนี่หญ้า
หาลายเนาะไก่เนาะ
หญ้าเนาะ มันมีหญ้าอะไรพี่น้องเลย มันเกี่ยวยากป่ะนี่มันสิง่ายกับตอนเฮาว่านนี่แหละ
ตก
ที่ว่าง่ายตอนที่เฮาไม่ได้ดำนี่แหละ
ชากับสีดำมาแล้วค่ะ
เออ ประตูเราสิดำมาได้ปีนี้น่ะ
กำมือสีดำ
ลุงจอยยังดูบ่ขึ้นอยู่ป่ะนี่น่ะ
แต่สงกรานต์
ไม่แต่สงกรานต์โหยังสิชวนเราเราดำให้ดำหน้าอีก โอ้ยเนาะ ตามสภาพพี่น้องฮอดยามมันมามันก็ เฮ็ดได้เองมันแหละ คือแดดตอนนี้นั่นคือเฮาสิเฮ็ดเวียกบ่ได้นี่ได้ มันซาฮ้อนแดดฮ้อนนายน่ะ พอฮ้อนยามมันแล้วนั่น เพื่อพ่อเฮ็ด หมอยังอีกบ่นี่น่ะ
ลองเบิ่ง
บ่ได้ คันที่จอดอยู่นี่แล้วข่อยย่านเพิ่นแย่หูแย่ตา ต้องมีคิดว่าอยากเอาหยังเลยเอาสิ่งนั้นไป
บ่แล่นใส่แบบว่ามีงูแล่นใส่นะ
ฮะ เอาเรากินข้าวอันนี้แลนใส่น่ะ อ่าเราลองเบิ่งเห็นเบิ่ง
มีหยังแนวสิเป็นตาย้านแน่
อืมมันน้ำท่วมเลยบอนเพิ่นนั่นนะ
อึ่งมีบ่
บ่มีนะมีได้ตัวดินนี่น่ะ
หยังล่ะหยัง
บ่มีหยังบ่ได้มีหยังนะ
เด้น่ะอึ่ง
อึ่งบ่
บ่แม่นบ่
บ่แม่นอึ่ง เอาบ่บักทั่ว
บักถั่วหั่นมาตำ
อืมเอา บักทั่วเท่าไหร่ เอาน้ำบ่เนี่ยเออจอดว่ากี่ตมพ่อ
จอดว่าขี้ต้มลง อ่าซื้อเลยขี้ต้มกะบ่เป็นหยัง
มาถั่วแล้วสาว
เอาบักทั่วนะกำเท่าไหร่นี่
สิบพันสาว
สามกำนี่บ่
เออสิบพัน
แม่น
เอาสิบพันก็พอแล้วมันหลาย
อาสาลีฮ้อนๆกะซอยนะเฮ้ย
เอาเอาสลีซอยก็ได้เอา
เออสิบพันมังม่วงเด้
เอาตัวดินเป็นไอเจ้าบักม่วงกินเบิดกินนี่
เอาตัวนี้พ่อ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 ไปนี่ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อืม
บัวเด้เอานางทงยางเลยนางใส่มะถั่วลูก
พอจับถ่ายนี่ เอาเอาด้วยด้วยด้วย
เอาเอาบักบัวมาให้ลูกสาว
บักบัวเท่าไหร่แม่
เอ้ยมาละเช้า
เออมามา
สามมาละห้าสิบ
เท่าไหร่เฮ้ยบัดนี้
สามมาห้าสิบ
ไปแลนเฮาบัดนี้เอามัดห้าสิบบ่นี่
เอ้ยเสียมาอีกวันนึงอีกวันนึงให้มุดได้
ใช่เครียดมาแม่ไม่ได้กินเครียด
บ่ ได้แล้วเขาซื้อแล้วกินนี่
ฮะ
เลยนะ
ซื้ออยู่พุ่น
จับขาเนี่ย
ซื้อแล้ว
โอ้
ตายครับ
อึ่งมีบ่อึ่ง
โอ้มีผลหากระตกนี่มาโอ้ย
อืม
ห้าสิบ อันนี้เท่าไหร่หกสิบเนาะเจ็ดสิบ
อ่า
แปดสิบเป็นแปดสิบพัน
อ่า
เท่าไหร่
แปดสิบ
เลย ทั้งเบิดเลยนะแปดสิบพัน ห้าสิบนี่หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบ มีหมากซีรีถั่วดินหมากทั่วเด้อไปแบ่งกันเด้อ โดย ตอนเช้าอีกสิบพัน <laughs> มันยังใส่น่ะกบบ่น่ะ
ครบ
เออโดยแม่ขอบใจ
เอาตัว
ถุงดอกฮอดบ่ใช่ก้อย
อืมเอาให้อันไว้น้ำป่าข้างหลัง
เออเอาไปเตอะ ลูกสาวเพิ่นมักกินหมักบัวได้ลูกสาวค่อยนะไปทางดุมไปเตอะทางดุม เอา มันไปไปพ่อไปเดี๋ยวเพิ่นสิให้
เอา
มาแม่พี่บ่
เฮ้อเอาเอาหมักทั่วไว้อ่ะหมักทั่วกับสิบพันยี่สิบบาทพี่น้องเอ้ยเอา
งามเชียวอันนั้น
บ่งามได้หมักทั่วปลายเลยวันปลายนะ หมักสลีหมักทั่วดิน ถุงละยี่สิบบาทยี่สิบบาท ฉันได้พออยู่คันได้จอดแต่ก็ เพิ่นก็อยากให้เฮาซอยเด้ อ่านี่ๆยืนมายืนมา อาปะเตะตัวดิน เจ้าบ่ลองเอาคนขึ้นคนขึ้นในเฮ็ด เฮ็ดรถออกเนาะเฮ็ดรถออก พอดีเป็น จูด กับไฟไหลหลัง ในหมักทั่ว เมื่อเฮ็ดได้กินชุบเฮ็ดบ่ ฮึบ เอาบ่อ่ะ ซีรีเผา ซีรีเผาเอาปะเตอ ฮ้อนฮ้อน กินซีรีเผาฮ้อนฮ้อน <coughs> ปลาน้ำลุงไม่ได้มีไม่ใช่ปะเตอะเราลุงเราใหญ่ลุงใหญ่เราไปหาปลา
ไอ้
เนี่ยเพิ่นอยากแกงแค่มันไข่มดแดงเพิ่น
เห็นเอาขังไว้ แกงลงวัดอยู่บ้าน
อืม ไปมาเบิ่งเอ้ยนิ้วกับเอ้ยซิมแล้วซ่อมพอนเนาะ ซ่อมพอนบุญใหญ่
เออบอกแม่แต่เช้าบอกว่าจะ เจ้าอย่าไปไสเด้อแม่เด้อทำเจ้าอยากได้คลิปได้คลิปยังตกน่ะ อ้าวเพิ่นสิมาพอดอยู่บ้านเด้อ
<laughs> ไอเตอร์ว่าสิพ่อนนะ
เพิ่นบอกแม่เช้าอีกแล้ว
อืม <laughs> ไอเตอร์สิพ่อนแห่ขบวน
เฮ้ย
ใจเนาะ
บุญใหญ่
ยังชอบ
พอนบ่ บุญใหญ่อะเบิดบุญใหญ่เลยกับเบิดได้ไหมเนาะ บ้านเฮาสามารถให้บุญได้อีกบ่เตอร์บุญแจก
บ่ได้ครับว่า
ก็แล้วทำวัดบุญใหญ่มันสามเก้า
คันเบิดบุญใหญ่ในแม่นยาแล้วเนาะ
แล้วแต่ใหม่ใหม่ เก่าอะวัดบุญใหญ่ก็แล้วเลย
อืม
ที่หน้าพุ่นแหละ
ทำ คันได้บุญใหญ่ในแม่นเฮ็ดบุญแจกบ่ได้เนาะ
เพิ่นสิร่วมกันเลยเด้ ทำผู้ใดมีบุญมีหยังสิเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังเพิ่นก็เอามา ร่วมกันอยู่ในบุญนั้นเลย
คันผู้เพิ่นมีเนี่ยเพิ่นก็เฮ็ดต่างหากติ เพิ่นก็ถามรอเฮ็ดของเพิ่นเองเนาะ ยังค่ะตัวนี้ พายุเข้าก่อนนะเอาเขาทำรับไปได้เฮ็ดใหม่เด้อ ฝนตกเดี๋ยวนี้นะตาย่าน มันแห้ง อ่ะพี่น้องเลยเนาะ มาหอดเซโนแล้วบัดนี้ก็สิได้ อันไปส่งเขาพอแขกรอบรอบแรงเนาะปกติสิส่งรอบเช้าแล้วก็ สิแยกเป็นรอบเช้ารอบแรงเนาะ มื้อนี้ส่งรอบเช้าบ่ ก็ต้องส่งรอบแรงเพราะ เมื่อใดบ่จันบ่อยู่ก็แม่น้องเชอสิออกมาส่งเขาอันส่งน้องเชอแล้วก็สิส่งเขาให้พ่อแขกก่อน แล้วก็เพิ่นแยกเป็นสองถุงเนาะเพราะว่าตอนแรกเฮา มาสะนะพี่น้องเอ้ยอย่าว่าบ่ทันเพิ่น อ่ะเดี๋ยวเขาไปส่งเขาพ่อแขก แล้วก็ไปรับลูกสาวเมื่อบาดนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่มีหยังหลายมื้อนี้คลิปนี้ พากันมาซื้ออาหารป่ามาฝากบ่าวลาว มาตอนแล้วก่อน เชื่อได้กินกระป๋อมแล้วเมื่อจัก เมื่อหาทำงานมุ่งหน้าฝั่งไทยพุ่นแหละ เนาะมาดินมาเที่ยวเลยดิ อากาศมันไม่มาฮ้อนก็เปรี้ยแท้
มันตกอยู่แต่แล
อืมไม่ได้ยันตกอีกอยู่ ฝนตกกะหัวว่าประเตอเฮือนอันนั้นเจ้านะ
ก่อนนะ
อันเฮือนครัวเจ้านะ
ทำเดียวก่อนหนึ่ง
อ่าให้ดาวมาอุดให้เด้อ ผมมันใหม่นี่ค่ะมันเก่าแล้วนะเพิ่นบ่อยากรับผิดชอบได้ เอายังพอเอายาบ่
<coughs> ซื้อยาดีไอก่อน
อ่าเป็นไออะ หมูเช้าบ่ได้เพิ่นเป็นบัดนี้พี่น้องเอ้ย ไปอีกว่าพอ เออจะได้เดียวเขาได้ติ ไปซะ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ ซื้อหืดซื้อยากันอึกกระทึกอากาศกา จักในใดเนาะมันเป็นไข้เป็นหนาวกันเสียพี่น้องเอ้ย รอดรอดได้ก็รอดไปไป <laughs> ไปแข็งแรงก็รอดไป แมงเชื่อวิทย์แล้วอันเสียงก็เริ่มมาปกติแน่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ วังหนึ่งเนาะ
กว่าเป็น
อืม
เป็นหมอลำ
ให้กว่าเป็นหมอลำเรื่อง พี่น้องเพิ่นว่าแหบมหาสนีร้องเพลงให้ฟังแน่ว่ะ แม่นได้พี่น้องเอ้ยคนละแหบกันได้นะ เนาะแหบนี่มันแหบเจ็บไข้ได้ป่วยตัวนี้ <laughs> เอ้ยเนาะ ไปซะเนาะส่งข่าวบ่แค่กะไปรับลูกสาวหลานชายพี่น้องเอ้ยกลับเข้าไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่บ้านอยู่เพื่อนทางบ่อจันเพิ่นก็อยู่น้ำอีก มื้อนึงว่าซั่นเนาะ เพิ่นก็จะได้เดินทางไปเซโปนอีกสามมื้อกลับมาอีกเนาะเพราะว่ากลับมาบุญใหญ่เด้พี่น้องเอ้ย อ่าไปไปเล่นเวียกเดินงานเพิ่นก่อนหึ
เรียกก่อน
ไปเวียกก่อนเพราะว่ายังอีกหลายมื้อเด้พุธถึกวันพุธพี่น้องเอ้ยวัน
บ่ได้ว่า
ที่เก้าเก้าสามสิบเด้อบุญใหญ่บ้านเฮาเนาะ มื้อนี้วันที่ยี่สิบสี่ เนาะ ยี่สิบสี่บ่จันเดินทางยี่สิบห้าบ่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดเพิ่นก็มา แล้วก็ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบนี่อยู่บ้านพี่น้องเอ้ย อ่าวันวันบุญจริงๆนั้นเป็นวันที่สามสิบเนาะปะเตอะ ยี่สิบเก้าสามสิบพี่น้องเอ้ยเมื่อนั้นบ่จันเพิ่นแจ้งอหยังที่สามสิบเอ็ดสามหนึ่งเพิ่นน่ะสามสิบเอ็ดหนึ่งเพิ่นน่ะ มันบ่ได้มีฮอดสามสิบเอ็ด แจ้งใหม่พี่น้องเอ้ย โดย เอาถ้าเบิ่งเด้อบุญบั้งไฟบ้านเฮาปีนี้พี่น้องเอ้ยหลังจากบ่ได้มีปีผ่านมาเนาะ อืมหลายปีเด้อ สามปีเด้อบ่ ล่าสุดปีตะกี้ผู้ใดปีที่คอยแจกน้ำกับข้าวบ่เตียงตอนนังเชอยังได้น้อยดอก ตอนนั้นน่ะอืมที่อยู่จอดอยู่ห่มคามมันนี่ จอดท้ายรถ ท้ายรถเลย อ่ะถ้าเบิ่งปีนี้สิม่วนสิซื่นซำใด ไปเบิ่งกันเมื่อวันที่สามสิบพี่น้องเอ้ยเบิ่งบ่าวจันเดินทางกลับมาอีกวันนี้พุ่นแหละเนาะ ไปเหนือ
เราสิพากันขึ้นมื้อที่ห้าพี่น้อง
เสาห้า
เออที่ยี่สิบห้า
<laughs> แค่แจ้งพี่แจ้งน้องเพนว่าวันที่สามสิบเอ็ดกับหนึ่งเมื่อนั้นมันก็งงเลย ว่าเดือนนี้มันพี่นี่มีสามสิบเอ็ดบ่บ่ได้เนาะ ลมบ่เออลมมาแล้วพอนะ มองในทุ่งนะปิวบ่ได้
ฝนสิตกนะ
ไปสาราพี่น้องเลยเด้อสบายดีบ่จุกูจุโก
ไปด
สบายดี ไปแล้วไปแล้วไปตื่มเมาด้วย <laughs> หนาซีดแล้วพี่น้องเลย